สำหรับกันก็มองกันกันตาหังกันแต่บองหูก็สิได้กันเดินทางกันเดินพงกันทางกันมาเฮานี่กันดาวดาว
ไปเลยไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ใครเห็นก็ว่าตาย
วันนี้ครับผมจะพานอยไดโวไปเที่ยวแบบงบ 0 บาทมันเมาไงเมื่อคืนหนัก สภาพ น้อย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  ไอ้เฮียน้อย ไอ้น้อย ไปเที่ยว เอ้ยเดี๋ยวพาพาพาไปเที่ยว
เมื่อคืนก็หนักอยู่แล้ว
ไอ้นี่ก็นัดนัดกันว่าจะไปเที่ยววันนี้
เที่ยวไหนเนี่ย
ไปเที่ยวนครนายกไง ไปเที่ยวนครนายกไง
บ้าไป
ไปเร็ว
มึงเป็นนครนายก
ไปเร็วไปเร็วใส่เสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าเร็วเฮ้ยเดี๋ยวสายเลยนะกูจอง ATV
ไม่แล้วไม่ให้กูกลับบ้านไปเตรียมชุดเตรียมอะไรก่อน
ไม่ต้อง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 เดี๋ยวกูมีชุดให้อ่ะเอาไป ไปเพื่อนกูเตรียมไว้ให้แล้วเรียบร้อยมีกระเป๋าเป้ไหมกระเป๋าเป้ไม่มีเดี๋ยวกูเอากระเป๋าเป้ให้แบบนึง
ขายาวมากเดียวไอ้เหี้ยมึงจะมาปุบปับปุบ
ไปเลยใส่กางเกงนี่โอ้ย
ไปจริงไหมเนี่ยไปนครนายกเลยเหรอ
จริง จริง ไปจริงๆมาเพื่อนเดี๋ยวกู vlog ไปด้วยกูถ่าย vlog ไปด้วยไอ้คุณสภาพสภาพแบบคนไม่ตื่น
มาแล้วครับ เพื่อนๆวันนี้ก้องจะพาผมไปนครนายกนะครับ น่าจะไปเล่นล่องแก่งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็เมื่อคืนแบบโหดื่มหนักดื่มหนักกันมากเลยเอาคันไหนไปดี
เอาเอาคันนี้เอาคันนี้ไป
คัน คิวบิกอะ
ไม่ไม่คันนี้คันนี้ เอาคันนี้ไป
มึงบ้าปะเนี่ยไอ้ก้อง
เอาคันนี้เอาจริงๆเอาคันนี้ไปจริงๆเอา
มอไซค์ธรรมดากูว่าก็เหนื่อยแล้วนะมึงเอามอไซค์ไฟฟ้าไปเลยเหรอ
เออไปไฟฟ้าแหละไปแบบนครนายกเลยผมเดินทางนี่นี่กูซื้อหมวกไว้ให้ด้วยนะ
เอาที่ซื้อหมวกใหม่มาให้ด้วย
เนาะ น้อยเออหมวกนี่สำหรับมึงเลยนะเว้ยเนี่ยกูให้มึงเลยน้อย
ไอ้เชี่ย
หมวกเท่นี่สายน้อยนี่คือเขาเรียกว่าสาย biker บิ๊กไบค์ที่แบบจำเป็น
biker จริง แต่กูไม่เคยขี่รถไฟฟ้าไปไกลขนาดนี้
เป็น แล้วเราบอกว่าวันนี้จะพานอยแบบบิดด้วยความเร็วแรงสูงด้วยรถไฟฟ้า SLEEK ดีครับ
คุยก่อน รถยี่ห้ออะไรเนี่ย
SLEEK Type-S Pro นะเฮ้ยจะบอกว่า
ถามคำเดียวเลย มันไปถึงอ่ะอาจจะไปถึงแต่กลับอ่ะมันจะกลับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย กลับได้สบาย
มันวิ่งได้กี่กิโล
เขาการันตีว่า 150 กิโลเมตร
ร้อยห้าสิบกิโล
เออ ใช่
ไปกลับน่าจะรอดอยู่
ไปน่าจะได้ไปอย่างเดียวกลับไม่น่าได้
ไอ้เหี้ยแล้วกลับยังไงมึงแผนไว้กะอะไรบ้างเนี่ย
กลับ ไปตายดับหน้า
แล้ววันนี้มีงบไปเที่ยวเท่าไหร่
ไม่มี ไม่มีตังค์
ชอบไอ้เหี้ยมึง กูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
ก็กู เดี๋ยวกูพางไปหาเงินได้ นี่อยู่กับงบศูนย์บาทอยู่กองงบศูนย์บาทด้วย
เอานี่ EP งบศูนย์บาทเลยเนี่ย
งบศูนย์บาท นะครับลุยครับผมมีหมวกกันน็อกด้วยเนี่ยซื้อให้น้อยใหม่เลยนครนายกไอ้มันจะถึงเปล่าวะเนี่ยกูกลัวไม่ถึงว่ะเช็คมาว่านครนายกอะไปที่ล่องแก่งอะประมาณร้อยร้อยกว่ากิโลอะ
งั้นต้องเอาไปชาร์จต้องเอาพกที่ชาร์จไปด้วย
เออนิดเดียวเองไม่เป็นไรเราไปขอเขาชาร์จข้างหน้า
มันมันชาร์จได้ใช่ไหมเนี่ย
ชาร์จแป๊บเดียวชาร์จแป๊บเดียวเต็มเลย
มันชาร์จปั๊มป่ะหรือว่าต้องชาร์จปลั๊กไฟบ้านได้เลย
เออชาร์จของแม่ค้าพ่อค้าหน้าบ้านเอาแล้วกันไปลุย go
โอ้ยเฮ้ยไม่อยากขับ ATV เลยว่ะเวลาไปนครนายกจะชอบขับ ATV
เป้าหมายหลักเอทีเว้ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหาเงินข้างหน้า
โอ้ โห
เพื่อไปหา
ATV เท่าไหร่เฮียเป็นพัน
ห้าร้อย
ใช่เหรอ
เออไปถามมาแล้ว นี่เดินทางไปสองชั่วโมงนะทุกคนฮะ รถมันติดอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยอดไปเลย ทุกคนไม่คิดว่าจะติดเยอะขนาดนี้ นี่จะไปถึงน้ำตกเขาปิดพอดีแล้วมั้งว่านะ
ไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ถึงฟิวเจอร์เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆไปชิวๆเว้ย
บ่ายโมงครึ่งแล้วออกมาตั้งแต่เก้าโมงแต่ว่ามันคล่องตัวนะตอนเนี้ยรถ
เฮ้ยมันคล่องตัวจริง
เออเนี่ยรถติดติดๆแม่งวิ่งคล่องเลยเนี่ย
จริง ๆ ผมเคยสัมผัสกับนอยในการนั่งรถกับนอยนะ เพราะว่านอยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะขับรถเร็วมาก แต่ว่าขับปลอดภัยนะ เดี๋ยวหลุดพ้นจากตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปคุยแบบชิลๆนิดนึงโอ้ยตรงนี้แม่งถ่ายไปด้วยเกงตูดไปด้วยว่ะไม่ไหว โอ้ น้ำท่วมน้ำท่วม โอ้ว่าแล้วทำไมรถติดน้ำท่วมอย่างงี้เองรถไฟฟ้าคันนี้ไม่กลัวครับ
คันนี้มันกันน้ำไป
กันน้ำเดี๋ยวบอกเลย
ชัวร์
เรียบร้อย บอกว่าลงไปนี่คือแบบสบาย คาดว่าครับ เราจะถึงนครนายกประมาณสักสองสามทุ่ม
เฮ้ย เราจะได้ลุยน้ำแล้วท่านผู้ชมเพื่อนๆ
ท่านผู้ชม
ดู
อ่านะฮะจังหวะโอ้โห
เรามาทดสอบกันเลยดีกว่าครับน้องๆ
โอ้เชี่ย เดี๋ยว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 โอ้โห
อันนี้คือจะเป็นเทคนิคในการขับขี่เลยนะ
โอ้
คือจะไม่เอาขาลงเลย
แม่ขาลงกันนะ เขาการันตีมาว่าสามารถกันน้ำได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งของเขาคือประมาณไหนวะ
ไม่เกินข้อหัวเข่า
อันนี้ครึ่งล้อแล้วนะ
ครึ่งล้อแล้ว
อันนี้คือเราขับลุยน้ำให้ดูเลยนะ จงใจเลยนะ
คือเราจะโชว์ศักยภาพรถไฟฟ้า ว่าคันนี้มันอึดถึกทนขนาดไหนลงเย้งดูดิหนาไม่เชื่อ ลงน้ำไม่จริง อ่าทุกคน อัปเดตเส้นทางฟิวเจอร์พาร์คกันตอนนี้
เอ้ยมันคล่องตัวจริงนะเว้ย
เออ
มันเร่งแล้วมันมาเลยอะ
มันติดมือเลยนะเว้ยอัตราความเร็วถ้าแรงขึ้นอีกนิดนี่คือว่าพุ่งไปแล้ว
ถ้าถ้าบิดได้สักร้อยยี่สิบนะโอ้โหดีเลยอะมันเลยอะเพราะมันมันเร่งแล้วมันแบบดูดิมันเร่งแล้วมันแบบมาเลยอะ
มันมากเลยนะ ติด เออพุ่งตลอดทำให้รู้สึกว่าเรากล้าบิดขึ้นเว้ยกล้าบิดแซง
ใช่กล้าแซงกล้าแซง
เออกล้าแซงได้
แต่ยังไงเราก็ขี่ไม่เกินกฎหมายกำหนดอยู่แล้ว เพราะว่ามันล็อกแค่เจ็ดสิบห้า
ใช่ เจ็ดสิบห้า เราเติมน้ำมันเหรอ
กูว่าเดินทางมาไกลแล้วอะแล้วก็ศูนย์บาทด้วยใช่ไหมพี่ครับ
น้ำขวดเท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
น้ำอ๋อลูกค้าซื้อด้านในได้เลยจ้ะอันนี้น้ำแจก
ผมเดินทางมาจากราชบุรีอะไม่ได้พกตังค์มาเลยอะขอสักขวดได้ไหม
ได้ค่ะลูกค้า
โอ้โห พี่ขอบคุณครับ
พอดีทำคลิปแบบศูนย์บาท เดินทางศูนย์บาท
พี่อะไรนะพี่
อ่าพี่อ้อม
พี่อ้อม พี่อ้อมใจดีมาก
โอ้
ขอบคุณมากนะพี่อ้อม เติมน้ำมันพี่อ้อมสักหน่อยปะล่ะ
ได้ เดินยังไงอะรถไฟฟ้า มุ่งหน้านครนายกจะถึงแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านเก่า ผมเคยมีบ้านเก่าอยู่นครนายกหลังหนึ่ง
เฮ้ย
แต่จำเป็นต้องขายไปทั้งหมดสิบห้าไร่
คือปกติบ้านอยู่ที่นั่นด้วยเหรอเคยเคยมีบ้านอยู่ที่นั่นเหรอ
ใช่ ใช่
วู้ฮู้ทุกคนตอนนี้ผมเข้าสู่จังหวัดนครนายกแล้ว
นคร นายก
ว้าวสุดยอดตื่นเต้นอยู่คิดว่าจะมาไม่ถึงมาถึงว่ะ แต่ว่าค่อยเคลียร์เรื่องกับตอนตอนหลังอีกทีนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอะไรน้อยมึงเบรกทำไมเนี่ย
แวะ KFC เหอะไอ้เหี้ยหิวข้าว
กูไม่มีตังค์
ปกติแบบไม่ได้แบบแวะกินแล้วก็ปิดกล้องแล้วกินงี้เหรอ
ไม่ ไม่มีไอ้เนี่ยอันนี้กูพูดจริงไม่มีตังค์เฮ้ยเด็กวัยรุ่นว่ะรู้จักน้อยวะ
ไม่รู้ว่ะ
สายบิ๊กไบค์อยู่นะน้องครับโทษเลยฮะเอาน้องเนี่ยเราถ่ายบิ๊กไบค์อยู่
โอ้ย
เนี่ยอุ้ยน้องอิตาอิตาเลียนอยู่
เฮ้ยน้องๆสวัสดีครับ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 
น้อง น้อง น้องดีครับอุ้ยน้องขับรถรุ่นอะไรครับเท่จังเลยไปนี่ครับ
มาจากไหนกันครับเนี่ย สวัสดีครับ มาจากไหนกันครับ โอ้มาจากมอครับโอ้
โอ
้
ดีเลยสติกเกอร์ต้องลงแล้ว
ปกติพี่จะแจก FC แต่ว่าวันนี้พี่ทำคอนเทนต์ศูนย์บาทช่วยอุดหนุนหน่อยได้ไหม
เออ นะ เออ ได้ครับเท่าไหร่
เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่
ห้าร้อยห้าร้อยโอ้
ปกติอันนี้อยู่ประมาณสองร้อยเพราะว่ามันกันความร้อนด้วย
สองร้อย แล้วอ่าบาทหนึ่ง
เฮ้ยมึงเราจะได้ข้าวกินไหมวันนี้เพื่อน
มีเพื่อนผมควักแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโหแบงค์พันว่ะ
มีอุ้ย เสียครับ
อย่างน้อยต้องมีแบงค์พันละ
เสียครับ โอ้โหพกพกเหรียญไว้ในกระเป๋าเฮ้ยสิบบาทก็เอา เอาดวงไหน
เฮ้ยสิบบาทได้ต่อทุนต่อทุน โอ้โห
นี่อันไหน
โอ้ยโอ้โหรายได้เพียบครับตัวนี้เอาวะซื้อขายกันตรงนี้เหรอวะ
อันนี้เลยครับคนคนคนละสิบคนละสิบคนละสิบช่วยอุดหนุนหน่อย เพราะว่าพี่จะไปขับ
เดี๋ยว
ATV
ทำเองที
ตอนนี้ได้สิบบาทแล้ว
เดี๋ยว
พี่ไปข้างในมหาลัย
เฮ้ยเข้า
โอ้ยเอาว่า
คือเข้าไม่ได้ใช่ปะน้อยแหล่งขุดทรัพย์ก็อยู่ในนั้นนะ
เออว่ะสามสิบละคนดูสามสิบวันนี้ค่ะสามสิบกับน้ำเปล่าขวดหนึ่งแล้ววันนี้
เออเนื้อปากคนหนึ่งวันนี้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่นะเจ๋งจริง
เพิ่มไปอีกยี่สิบแรงม้า
พอแปะปุ๊บนี่แซงได้ทุกคันบอกเลยเฉพาะจักรยานเนี่ยวิ่งแบบสดหลุยเลย
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณทรัพย์ข้างในดีกว่าเพราะไม่รู้ว่าที่นั่นอาจจะเป็นแหล่งรายได้ของเราได้นะ
เอ้ยออกสติ๊กเกอร์มาวัยรุ่น
เฮ้ยโอ้โห target เลยยี่โหดิท่อบึ้ม
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
ท่อบึ้ม
อุดหนุนหน่อยได้ไหมวันนี้พี่ทำคลิปเดินทางศูนย์บาทมา
เออ
อุดหนุนหน่อยเท่าไหร่ก็ได้
เออ
เออ เท่าไหร่ก็ได้
เออไงล่ะเฮ้ยเออนี่วันนี้ขายดิบขายดีว่ะ
อะไรฮะ อุดหนุนสี่บาทอยากได้ไหนแค่หนึ่ง อันนี้สี่บาท โอเค
สี่บาทก็สี่บาทป่ะ
เออวันนี้กูจะได้ขับ ATV หรือเปล่า
ไปครับน้องขอบคุณมากครับน้อง เฮ้ยเมื่อกี้รวบรวมรายได้เราได้ไหนนะเมื่อกี้นี่
โอ้ยไม่รู้จะเก็บพอหรือเปล่าตังค์ที่ให้มาขายยิ่งไอ้เว็บทรงเชงเมื่อกี้นี่โหแม่งเอาสติกเกอร์ไดโว่อะขายข้างนอกดวงห้าสิบสองร้อยอะ
เยอะ หนัก ไอ้เดี๋ยวนี้เราขายไปไหนเมื่อกี้นะอย่างน้อยก็มีห้าสิบป่ะวะ
อู้สี่บาทอะสี่บาทอะ
เฮ้ยน้องบอกว่าเดี๋ยวไปหาลูกค้าข้างในหน่อยลูกค้าน่ารักสาวพยาบาลเต็มเลยอะไร
เฮ้ย จริงเหรอต้องพูด speak อังกฤษด้วยนี่
speak ลิสเฮ้ย
กูพูดได้กูพูดได้
อันนี้เป็นมหาลัยนานาชาตินะเว้ย
กูว่าน่าจะออกมาน่าจะต้องมีห้าร้อยอ่ะ
คือเราได้หรือว่าถูกปรับ
เราได้ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแน่นอน
อ่า
นี่มันนานาชาตินะเว้ย
ใช่
นานาชาติเซนเทเลซาเฮ้ย
อุ้ยโอ้โห โอ้โห
หูเคยได้ยินแต่ชื่อ
เฮ้ยเฮียอะไรจะเข้าได้วะ น้องไอ้เฮียกูโดนจับนะกูเข้าไปกูโดนจับกูโดนเรื่อยเนี่ยดูนี่ว่าเราพอใจเข้าไว้อะ
ให้เข้าอยู่แล้ว
อ่า อาโย
นี่ทักทาย
เพราะว่า
ครับ นี่เป็นไงสเปซไปหนึ่งที ปีนปีน
น้องครับสวัสดีครับ
Hi. Hello.
อันนี้รถรุ่นคลิกใช่ไหมครับ วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ รถ Honda Click ถ้าติดสติ๊กเกอร์เนี้ยวิ่งได้ร้อยห้าสิบเลยนะสนใจไหม
พี่หนูขอกลับไปนอนก่อนนะพี่หนูขอกลับไปนอนก่อนนะ
กลับไปนอน
อ๋อ
อันนี้คือแฮงไงเมื่อคืนแฮง
แฮงอ๋อเมื่อคืนหนักเมื่อคืนหนักแม้มึงบอกว่าเราจะขายง่ายวะ อันนี้อาจจะยังไม่ใช่ target เราน้องไปนะครับของแม่นะน้องครับ
เรา
ผมช่วยพี่เพิ่มได้ไหม
เฮ้ย
อุ้ย
พี่พี่พี่มีเลขบัญชีไหม
เฮ้ย ไอ้กล้องของมึงเลยเพื่อน
เฮ้ย
เราจะได้ขี่ ATV แล้วเพื่อน
เฮ้ย เพื่อนคิดดูโคตรหล่อหล่อเกินคุณหล่อ
ครับ
พี่ขอวับไปจีหน่อยดิแบบสาวๆแบบมองหน่อยว่าเออพี่ขอวับไปจีได้ปะ
เออ
ไม่เล่น IG เป็น TikTok ได้ไหม
TikTok อ้าว TikTok ได้
C W O L underscore G U I ครับ
อ๋อ โอ้โหบิ๊กไบค์ว่ะ
โอ้โห
ไอ้เฮียนี่สายนี้เขาต้องมาสายนี้บิ๊กไบค์อ่ะ
อันนี้ต้องแบบรู้จักกันแล้วล่ะ เฮ้ย
ควักเลย
โอ้โห นี่ยังไม่ทันพูดไอ้เหี้ยอะไรเลยไม่รู้น้องเตรียมสแกนแล้ว
น้อย อันนี้คือมาอุดอุดหนุนสติกเกอร์พี่น้อยเหรอ จริงปะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือสแกนจ่ายเหรอ
ผมแซงเอสพันได้เลยไหม
เฮ้ยไอ้กล้องสแกนจ่ายต้องเอาโทรศัพท์มึงแล้ว
เออ อ่าโอเคโอเคโอเคเพื่อนแป๊บนึงเฮ้ยธุรกิจขายดีว่ะขอบคุณมากนะน้อง อันนี้นั่งนั่งสองคนนะกำลังจะขึ้นสะพาน โอ้โห ง่ายๆเฮ้ยโอ้โห อันนี้เป็นแม่น้ำนี่ว่ะเราจะมาจอดขายของกันตรงนี้ทุกคนนะฮะ
พักหน่อย พักรถหน่อย
พักรถ
เพราะว่าเราขี่แช่มาแบบยาวไกลมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าขี่มารถไฟฟ้ามันขับแช่มาไกลขนาดนี้มันจะเป็นอะไรไหมเพราะเราไม่ได้พักรถเลย ก็เลยบรรยากาศแถวนี้มันเป็นบรรยากาศแถวบ้านเก่าผมก็เลยพากล้องมาดูเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นรางรถไฟ
เออเฮ้ยจริงจริง
เนี่ย
เออรางรถไฟว่ะ
บ้านผมจะอยู่ฝั่งนู้น
ไหนบ้านน้อยฝั่งนู้นเหรอ
ใช่
บ้านน้อยอยู่ฝั่งนู้น
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางโน้น
บ้านน้องอยู่ฝั่งอันนี้
สองสะพานตีกัน
ไงนักกันเดดีอะไรวะเนี่ย
ไม่คิดว่าแม่งจะมาได้นะเนี่ยเอาจริง
เออ
เฮ้
โอ้ยเหี้ย
ย อันนี้แก้ อันนี้แก้
เอาแกล้งใช่ไหมไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่ารถคันนี้เขาสามารถจดทะเบียนได้นะครับ
จริง ๆ ไม่ควรเอามาต่างจังหวัดแต่เราเอามา test ประสิทธิภาพ ว่ามันขี่ต่างจังหวัดได้
เออ
ในเมืองคือตอบโจทย์เลย
อืม
พูดได้แค่นี้ว่าในเมืองตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าขี่มาไกลขนาดนี้ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 35เปอร์เซ็น
โอ้โห
เดี๋ยวเราไปหาแวะที่ชงที่ชาร์จ
ไปหาที่ชาร์จกัน อ๋อ อันนี้อันนี้
ไม่โซมจัง
เอาน้อยใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้มีคนอยู่แล้วนี่ มีลงมีรถด้วย
พื้นที่รอบบ้านก็คือ 15 ไร่อะเคยอยากทำเป็นบ้านสวนไงตรงเนี้ย
อืมไปที่ดินสวย โอ้โห แต่เนี้ยใกล้มากฝนเนี่ย โอ้โหแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวบอกนะว่า ไอ้ทางลัดอ่ะ
เห็นสะพานนั้นไหมก้อง
เออ
กูบอกเลยว่าสะพานเนี่ยกูข้ามมาตั้งแต่เด็ก
เนี่ยนะ
เออไอ้บ้านหลังเมื่อกี้กูข้ามสะพานเนี่ยทุกวัน
กูว่าตอนนี้ไม่น่าเข้าได้นะ
เฮ้ยไปดูพาเพื่อเพื่อนไปดูพาเพื่อนไปดู
เฮ้ย
นี่
เอาดี เอาดี
ไปเลย
เฮ้ยมันล่วงได้นะน้อย
เอาลองไปเหยียบเหยียบเหยียบดูแข็งแรง
มันยังใจได้ โอ้โหยวบเลยเมื่อกี้นี่ยวบเลยก้าวไปก็ยวบไม่ได้เห็นไหมเนี่ยโอ้
อันนี้มันยั่วแบบการแสดง
มีคนข้ามได้จริงเหรอ
ข้ามได้ชาวบ้านเขาข้ามกันประจำไปสะพานนู้นดีกว่า
นู่น ไปสะพานที่มันดู
ชัวร์ดีกว่า
แข็งแรงดีกว่า รู้สึกเหมือนอะไรฮะ ความเย็นการกระทบกระทบหน้าเมื่อกี้นี้เฮ้ยโอ้โหนี่นี่ความชัน
โอ้ยนี่ก็ชันจัดเลย
ดูความชันเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย รอดว่ะแรงบิดเขาได้จริง โอ้โห
เอ้ยเอ้ย
เอาว่ะ
สายทองไม่ขูดครับผม
ไม่พูดฮะ go go วิข้างหน้าตกแล้ว
ฝนตกแล้
ข้างหน้าก็ตกแล้ว
วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
แล้วตกโคตรหนักด้วย
กูว่าเก็บก่อนไหมไอ้เหี้ยข้างหน้าแม่งคลึ้มมาเชียว
เฮ้ยเอ้ยเก็บ เอ้ยเก็บกล้องก่อนเก็บกล้องก่อนเออเออจอดก่อนจอดโอ้โหหน้าไม่โคตรหนักเลยอะตอนนี้มัน
เหี้ยออกทริปของจริงนี้อ่ะ
ลุยฝนลุยแดด
แต่ feel บรรยากาศที่ไม่ได้มาอยู่ในแบบไอ้ศาลาแบบนี้นานแล้วนะ
เออโต๊ะ
ตั้งแต่ไม่ได้ขี่บิ๊กไบค์ก็คือไม่ได้ขี่เลยอะการออกทริปหรือว่าการขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นหรือว่าอะไรพวกเนี้ยความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางนะ
อืม
มันอยู่ที่ระหว่างทางแบบนี้แหละ
เนี่ยนี่คือความสุขระหว่างทาง
วิธี biker เขาเป็นกันแบบนี้แหละ
อืม ใช่
One hour later.
ว้าว
ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงลุยกันต่อโอ้ยแต่ว่าฝนก็ยังตกอยู่นะ ตอนนี้อันตรายมากอีกไม่กี่กิโล
สามสิบไหม
แม่แบตจะหมดแล้วอีกไม่กี่กิโล <laughs> อุ้ยแต่ฝนเปียกไอ้ยเปียกฝนเปียกฝนเปียกฝนครับ เดี๋ยวผม ขอเอากล้อง DJI ที่ถ่ายตรงนี้ เอาเก็บก่อน เดี๋ยวมันพัง อันนี้มือถือมือถือ อย่างน้อยมือถือก็ก็เก็บได้ เพราะว่ามันกัน
กันน้ำ
มันกันน้ำ
ตอนแรกเราว่าจะกลับแล้ว เพราะว่าฝนมันหนักมาก แต่เราได้เอ่ยปากไปแล้วว่าเราจะไปเล่น ATV ให้ได้แต่ว่าเงินยังไม่มีนะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวค่อยไปหาเงินกันเอา
เดี๋ยวไปทำงานข้างหน้าเอา
เออ
ยี่สิบสองตอนนี้เหลือยี่สิบสอง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะไปหาที่ชาร์จแบตร้านอ่าข้างหน้าแล้วกันเพราะว่า ตอนนี้เราเกิดปัญหานะครับแบตจะหมด เรายังไม่ได้หาที่ชาร์จเลย แต่ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรตอนนี้คือเรามากับทีมงาน
เดี๋ยวขับไปให้จนหมดเลยแล้วเดี๋ยวตั้ง GPS กลับไปที่บ้านดูดิว่าไอ้ไอ้แบตร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมาได้ไกลขนาดไหน
เราใช้แบบหมวดแบบ speed อย่างเดียวเลยนะ
speed speed สามอย่างเดียว
speed สามอย่างเดียว แล้วก็นั่งสองคนด้วย
ใช่
วันนี้เราจะมาสรุปแบตแล้วก็กิโลก่อนว่าเราใช้ไปกี่โลแล้วก็เหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ครับผมมาลองเช็คแล้ว อันนี้คือขี่เต็มที่นะ ขี่มาถึงนครนายกจริงๆเออ
อันนี้ถึงนครนายกแล้วแต่ยังไม่ถึงเขื่อนเพราะว่าตัวเขื่อนมันต้องออกไปอีก
แต่ให้ดูให้ดูแบตก่อนให้ดูแบตนี่โอ้โหใช้แบบคุ้มค่ามาก
สี่เปอร์เซ็นสองก้อน เราใช้โหมดไอ้โหมดสามมาตลอดเลย
นี่เออโหมด speed เขาก็ใช้โหมด speed
หมดปลอกตลอดทางเลยนะ
อืม
เปียกฝนมาแล้วก็หมดปลอกระยะทางที่เราเดินทางมาจากปทุมเกือบนนทบุรี จนมาถึงนครนายกแล้วตอนนี้ว่าแบตเท่าไหร่
อะฮะ
มาเช็คเลย
แปดสิบห้ากิโล
แปดสิบห้ากิโล
เฮ้ยแต่ว่าเราแวะอีกนะ เราแวะไปทาง
เออว่ะแวะแวะย้อนกลับไปหามหาลัยอีก
นาชาติประมาณสักสองสามกิโลได้อยู่ ก็ตีประมาณสักแปดสิบแปดโลอะทั้งหมดนี่ก็คือเก้าสิบ
อันนี้คือบิดหมดปลอกให้เพื่อนๆดูนะ
ใช่
90 กิโลคือใน speed ความเร็วที่แบบเต็ม max
ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแอปให้ให้ทุกคนดูเดี๋ยวว่าอืมอันนี้คือรถสีเทาที่เราขับมานะครับ4%นี่โชว์ของแบต จริง ๆ แล้วมันโชว์ตำแหน่งเรื่องของการชาร์จด้วยนะ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ค่อยมีที่
มันต่างจังหวัดในมันต้องมีในเมืองดิ
อืมเฮ้ยโอ้โหเปิดตรงนี้ได้ด้วยว่ะเฮ้ยมันเปิดในมือ อ๋อ เปิดตรงนี้ได้อัพล็อก โอเคล็อกเอาปิดเออดี จริงๆ มันโชว์เรื่องของไมล์ด้วยนะ เราใช้ไปกี่กิโล เดี๋ยวนะของขอดูอ๋อ นี่ ทุกคนสามารถเช็คได้ว่าจุดชาร์จของเรามันอยู่ตรงไหน แต่ว่าตอนเนี้ยมันน่าจะมีที่จุดชาร์จจริงๆ แล้วประมาณอยู่ 3-4 ที่นะครับ แต่ว่าอยู่ในตัวกรุงเทพสิ่งที่สำคัญที่เรากล้าขับมาที่เนี่ยเรามีแบตสำรอง ถ้าเราต้องเดินทางออกต่างจังหวัดจริงๆอะแล้วก็สามารถเตรียมในเรื่องของอาวางแผนการชาร์จแบตได้ เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาก็วางตู้ในการชาร์จแบตแล้ว แล้วก็จริงๆ สามารถชาร์จไฟบ้านได้ หรือว่าถ้าเราแบบอยากเดินทางจริง ๆ ก็สามารถเช็คในมือถือได้ สามารถแบบไปชาร์จได้ที่ไหน ถ้ามันจำเป็นจริง ๆ ก็ ตามบ้านข้างทาง 3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ พอดีว่าเรามีแบตอีก 2 ก้อนเพื่อมาสวิปในการเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวเพราะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันไปไม่ทันไงนะนี่
มันก็ง่ายดีนะ ยกออกยกใส่
อืม นี่สอดเข้าไปเลยบัฟเขาให้ อืม อ่าเนี่ย อือหือนี่นะโอ้โห ลง ลงร่องพอดีแทงเข้าไป อืมเอออ่าโอเค
ดูหน้าจอสิ แบตร้อยไหมหรือก้อนนี้ไม่ได้ชาร์จมา
เอ้ยอย่าลืม <laughs> ไม่ไม่แน่นะ
ลืมชาร์จมาหรือเปล่า
แน
โอ้ย
่
เต็มร้อยเต็มร้อยเต็มร้อย
ไปง่ายลอย อีกไม่กี่โลเท่านั้น
นิดเดียว
ATV รอเราอยู่
ถึงแล้วครับน้องๆ ออกมาตั้งแต่เที่ยง จะแบบขับแบบสะบัดแบบปึ๊ดอย่างเงี้ยให้แม่งตก
โอ้โหลมแรงเหมือนกันนะเนี่ย พัดกระจงกระจายหมดเลยเว้ยเออจะเออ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 ระเบิดเบรกระเบิดเบรกเออ
เบรกเบรกเขาดูเรา แยกไฟแดงเดียวเราจะไปถึงฝันแล้วเราจะได้ขับ
ความ
ATV แบบ
ความ
ขับแบบสะบัดให้แม่ง
ความฝันมันจะเป็นจริงนะเว้ย เอาแบบว่าขี่แบบว่าขี้ดินเข้าปากเลยได้ปะ
ใช่
เออ แบบลุยเข้าป่าลุยอะไรเงี้ย เอ้ยใกล้ถึงแล้วเว้ย
เองนิดเดียวอีกไฟแดงเดียวอีกไฟแดงเดียว
ATV รออยู่ เดี๋ยวนะ
ปกติรถจะจอดออกกันตรงนี้
ใช่เหรอ ใช่ร้านนี้เปล่าเฮ้ยเข้าไปขายเพราะคนอาจจะยังไม่ปิดก็ได้โทษนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ATV แล้ว
เรามาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับ R A T V นะครับ
นี่ดูดูเออครับ
ถึงแล้ว
พี่ ATV ยังเปิดอยู่ไหมฮะ
ลูกค้าใช้กี่คันจ๊ะ
ใช้คันเดียว
คันเดียว คันหนึ่งห้าร้อยบาทค่ะ
ห้าร้อยบาทใช่ไหมฮะ
รับไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเพื่อนแป๊บนึงนะฮะ
อ่าได้
เล่นได้อยู่แต่ห้าร้อยเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว
ใช้เงินไปสามสิบเหลือเจ็ดสิบ
ซ้ำ เราขายเท่าไหร่สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่ากว่า
สี่ร้อยสามสิบ
สี่ร้อยสามสิบ
เดี๋ยวไปคุยคุยก่อน
จะทำงานเหรอคะ
ให้ทำงานขัดลมขัดรถอะไรก็ได้ครับผมขัดได้
แล้วออกพลังห้องน้ำ
อ่ะแล้วห้องน้ำแล้วแลกกับขับ ATV ก็ได้ฮะ ได้ฮะได้ พี่ก็ใจดีว่าเฮ้ยน้อย กูขอเขาล้างรถแล้วเขาบอกเออให้ล้างรถได้แล้วก็ขับเล่นฟรีเลย ขับเล่นฟรีได้กูคุยกับเขาแล้ว
มาถึงไปเล่นเล่น
เล่น ATV
เล่นแล้วล้างรถที่เล่นหรือว่า
ไม่ไปล้างรถเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็พอล้างรถเขาเสร็จปุ๊บขอให้เราเล่น ATV เลย
ไปที่
ขอบคุณมากนะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไปล้างตรงไหนนะฮะ ล้างรถข้างหลังใช่ไหมแต่ว่าแลกกับขี่ ATV ได้
ค่ะ
ได้ฮะ
คันค่ะล้างรถหกสิบคัน
รัดรัดหกกี่คันนะฮะ
หกสิบคัน
หกสิบคันหน่อยกลับกลับเอ้ยกลับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมฝากด้วยครับร้าน ATV ครับ ใครมานครนายกก็นี่เลย ที่นี่ที่เดียวแล้วก็มันที่สุด
รถเยอะที่สุด
เหรอ
รถมีประมาณห้าหกสิบคัน
อืม
แล้วก็มีสนามบีบีกันอยู่ข้างหลังด้วย ATV เขาเต็มเลยเห็นป่ะดู
เออว่าเออว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่สุดในใหญ่สุดในนครนายกแล้ว
เพราะพอดีเขาให้ผมมาล้างรถ ATV อะครับ
ให้อะไรนะฮะ
ให้มาล้างรถ ATV
ให้ล้างรถ
ใช่ครับ
แล้วขับไปยัง
ยังฮะ
อ่ากี่คันครับ
เอาแค่คันเดียว
ไม่ไม่มามาแค่แค่เนี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงแต่รถโน่นโน่นโน่น
เครื่องไม่ร้อน
ว้าไปแล้วเย้
ต้องต่อไว้มือหนึ่งนะ
ไป ไปจัดไป ไปจ้าเร็ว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 
อันนี้คือ
เร็ว
พื้นผิวอุกกาบาต
เอ้ย อ้าโอ้โห โอ้โห โอ้โหอืมโอ้โหว่าแล้วทำไมทำไมเขาบอกว่าถึงเลอะนี่ไง เลอะกูแล้ว ดีดบันไลเลยหลังเขาเขาเขาไม่มืออาชีพว่ะ
หลังไม่ลั่นเลยว่ะ ไม่มืออาชีพไม่มือโปรเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปขี่ให้ดีกว่ามาเดี๋ยวถ่ายโอเคไป โอ้โห ทางมันมากอิ๊วแอะน่ะน่ะน่ะเอ้วเอ้วเลี้ยว โอ้โหว้าวไม่ได้ไม่ความไม่ความเกี่ยวเขา น้ำมาครึ่งล้อเลยอ่ะ ดูดิ เห็นนะ โอ้โห อืมโอ้โห น้ำมันเยอะว่ะ เอ็นโอ้โห เลี้ยว เลี้ยวแบบโค้ง อืมอ้าวเย่อ้าวอ้าวเย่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 อ้าวอ้าวเย่เย่โอ้โห ดูดิ โอ้โอเคอ่าอ้าวคือสายลุยจัดเมื่อกี้นะต่อไปนะพี่นะ โอเคครับผม วู้ฮู้
ไปดิไปดิเฮ้ยเฮ้ย ใครเห็นก็ว่าตาย เฮ้ยก็ไอ้ช็อตอยู่ไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้เหี้ยโคตรฮาเมื่อกี้
เขาเรียกว่า drift ไม่รู้จักว่า
ไอ้เหี้ย
drift หรือไง
โคตรฮาแล้วกูได้ก็ได้ช็อตพอดีเลย แต่มันจะความจริงมึงเอากลับมาได้ไงวะเฮ้ยก็กูเห็นแบบมึงจะเข้าพุ่มไปแล้วอะ
บอกแล้วมันไม่คว่ำ เครื่องเขาดีจะตาย drift เมื่อกี้โอ้โห ไม่มีใครทำได้นอกจากเรา เฮ้ยโอ้โหหน่อย
ภาพ
สามห้าหน่อยบิ๊กไบค์ทำงี้ได้เปล่าบิ๊กไบค์เออประสบการณ์นี้ทำเป็นตามได้แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยภาพกูเห็นมึงจะเข้าป่าไปแล้วมึงกลับมาได้ไงวะ
ขายกใช่ไหม
เออที่มาของเขาว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ ทุกคนครับตอนนี้ก็มืดแล้วขอบคุณพี่ทีมงานทุกคนเลยนะครับ ชื่อร้านอะไรครับโทษทีฮะ
R A T V
RATV ครับผมนครนายก ผมทิ้งเพจเอาไว้แล้วก็เบอร์โทรไว้เผื่อใครแบบมันเที่ยวนครนายกได้จากขี่ ATV แต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่ ATV นะมีอะไรบ้างพี่ตอนนี้
มีโกคาร์ดมีเพนบอลเพน
มีโกคาร์ทเพนบอล
ล่องแก่ง
ล่องแก่ง โอ้โห ขาดไม่ได้คือใครมานครนายกนะ จบที่นี่ที่เดียว ภูวิลล่าก็มีโหขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับ น้อยฝากผลงานหน่อยตอนนี้
ตอนนี้ก็กลับมาทำปกติเลยนะครับ ขายรถขายท่อ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสื้อพวงกุญแจ แล้วก็ช่อง YouTube ต่างๆเดี๋ยวจะกลับมาทำใหม่หมดละ
ก็ฝากเสื้อละเมอด้วยครับน่ารักสวยๆหล่อๆครับแบบนี้ฮะ
นี่ ใส่จนเลอะทั้งวันเลย
เออบุกบุกบุบบันนะครับก็มีสีขาวฮะแล้วก็สีดำนะฮะอันนี้สีดำดำจริงครับดำจะเป็นจุดเลย
สีขาว สามร้อยห้าสิบบาท ไม่รวมจะส่งนะฮะ
ไอ้บ้า ใครอยากจะรู้ก็เข้ามาดูทางเพจเอ่อเฟซบุ๊กนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งใต้ description เอาไว้นะครับ เข้าไปดูได้ฮะ เสื้อละเมอออกมาใหม่แล้วนะน้อยเอาทำให้ล้างรถเลยน้อย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
อ่าตรงตรงนี้ด้วยพี่
เอาตรงนี้อ๋อครับครับ
ถ้าไม่เหยียบไม่ให้กลับนะพี่
ผมต้องล้างรถให้เขา เอาแค่คันเดียวใช่ไหมฮะ หรือว่าไง
ในโรงด้วยพี่ ทั้งหมดเลยพี่
ฮะ
ทั้งหมดเลยครับ ในโรงด้วยพี่ที่จอดอยู่ครับ
ไอ้ทั้งทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ล้างให้หมดเลยครับ ครับผมล้างให้หมดเลยพี่
ต้องแปดสิบคันแล้วใครจะล้างหมดเลยอะแปดสิบคันอ่ะอยากกลับบ้านละพอแล้วไม่ได้แล้ว